ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงนะครับกับโค้งสุดท้ายนะครับก่อนงานมหกรรมประมูลรถมอเตอร์ไซค์ที่สงประภาดอนเมืองในวันที่ แปด นี้ เดี๋ยวผมจะพาลูกค้าไปดูในส่วนของรถมอเตอร์ไซค์ที่ผมเลือกมาแล้วกัน เอาเป็นมอเตอร์ไซค์ที่เขาเรียกว่าราคาต่ำสุดในรุ่นนั้นกับราคาสูงสุดในรุ่นนั้น เห็นกันไปเลยว่ารถที่แพงสุดกับรถที่ถูกสุดสภาพมันต่างกันยังไง Honda พี ซี เอ็กซ์ นะครับถือว่าเป็นรถมอเตอร์ไซค์สกูตเตอร์พรีเมียมที่ครองตลาดคนไทยไลฟ์กี่ครั้งทำมากี่คลิปคนก็ถามหาตลอดนะสำหรับวันนี้เนี่ยบอกได้เลยว่ามี พี ซี เอ็กซ์ อยู่หลายคันมากๆร่วมๆประมาณร้อยกว่ารายการ ราคาเนี่ย พี ซี เอ็กซ์ ไม่ได้ถือว่าถูกมาก แต่ถามว่าถูกสุดคือเท่าไหร่ต้องคันนี้เลยครับลูกค้านะ สภาพประมาณนี้มีการแต่งมาเล็กน้อยนะจ๊ะเปิดอยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นเองเป็น พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยหกสิบ ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับลูกค้านะ ปีก็ไม่ได้เก่าเลย ราคาเพียงแค่นี้ สภาพแบบนี้รับได้ไหมครับ เดี๋ยวผมจะพาลูกค้าไปดู พี ซี เอ็กซ์ ที่แพงที่สุดของวันนี้เลยก็แล้วกัน คันนี้คือรถที่แพงที่สุดในส่วนของ พี ซี เอ็กซ์ ที่ประมูลในมหกรรมวันที่ แปด นี้นะครับลูกค้านะ พี ซี เอ็กซ์ ปี สองพันยี่สิบห้า เปิดอยู่ที่ราคา เจ็ดหมื่นสี่พัน บาท เป็นหน้าใหม่แล้วโฉมใหม่น้องๆป้ายแดงไม่หมื่นนิดๆยังไงก็สนใจหรือรับได้ในราคาที่เท่าไหร่เรามีให้ลูกค้าหมดปีเก่าก็มีถ้าพูดถึง พี ซี เอ็กซ์ เราจะไม่พูดถึงศัตรูคู่แข่งของเขาไม่ได้อย่าง Yamaha เอ็น แม็กซ์ รถคันนี้เนี่ยเป็นรถที่มีราคาเปิดสุดของลานนี้ราคาต่ำสุดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับเป็นคันนี้เลยนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของ เอ็น แม็กซ์ ที่มีราคาเปิดสูงที่สุดของลานนี้กันครับแม่เจ้าลูกค้า Yamaha เอ็น แม็กซ์ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซี ซี ปี สองพันยี่สิบสาม บอกได้เลยว่าน่าเสียดายที่ไม่มีตัวล่าสุดแต่ว่ามันทำให้ราคาสูงสุดของ เอ็น แม็กซ์ ในวันที่ แปด นี้ราคาเพียงแค่ สามหมื่นสามพัน บาทเท่านั้นเองลูกค้าเวฟบางคันยังแพงกว่าเลยนะรถเพียงแค่ สอง ปีเป็นรถมอเตอร์ไซค์ทางเลือกของทุกท่านนะไลฟ์สดที่ผ่านมาของ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ เขาโชว์แต่รถลำดับที่ หนึ่ง แต่คันนี้เวฟปียี่สิบห้าเหมือนกันเป็นสีแดงนะไมค์คันนี้ก็ไม่แพ้กันอยู่ที่ แปดร้อย กว่าโลลูกค้าแต่ราคาเปิด สามหมื่นเจ็ดพัน บาทบอกเลยว่าคันนี้น่าจะเป็นเวฟที่แพงสุดในร้านนี้ละลูกค้านะเดี๋ยวจะพาไปดูเวฟหนึ่งร้อยสิบ ไอ ที่ราคาถูกที่สุดในร้านบอกได้เลยว่าคันนี้คันเดียวซื้อรถคันนั้นได้ประมาณ สี่ คันลูกค้า อันนี้จะเป็นเวฟที่ถูกที่สุดของร้านนี้คันเมื่อกี้ราคา สามหมื่นเจ็ดพัน ซื้อคันนี้ได้ สี่ คันเพราะมันเปิดเพียงแค่ เจ็ดพัน เท่านั้นเอง Honda Wave ปียี่สิบสามเปิด เจ็ดพัน ลูกค้าแต่เท่าที่ดูเนี่ยเหมือนกุญแจมีการเปลี่ยนมาทั้งเบ้าเลยนะ สมัยที่รถรุ่นนี้ก็คือ Honda Lead มาขายแรกๆลูกค้าเขาบอกว่า Honda Lead เป็นรถที่สำหรับคนมีของก็เป็นรถเครื่องเล็กๆแต่ว่ามีศักยภาพในการบรรทุกเนี่ยค่อนข้างเยอะเหมาะกับการใช้วิ่งไรเดอร์ในเมืองอย่างมากซึ่งคันนี้เนี่ยมันเป็น Honda Lead ลูกค้าปียี่สิบสองนะเปิดแค่ หนึ่งหมื่นหกพัน เป็นคันที่ถูกสุดของลานนี้ ไมล์เนี่ยวิ่งมา สี่หมื่นหนึ่งพัน ลูกค้า เดี๋ยวไปดูรถใหม่นะครับ ราคาแพงสุดของวันนี้กัน เพื่อการตัดสินใจของ Honda Lead ครับ ลูกค้าจ๋า อันนี้จะเป็น Honda Lead ที่แพงที่สุดในลานวันนี้ เปิดอยู่ที่ สี่หมื่นสี่พัน เป็นหน้าใหม่สุดละ โฉมของเขาจะเป็นปี ยี่สิบห้า คันนี้ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดี อาจจะมีราคาที่สูงขึ้น แต่คุณได้รถสภาพใหม่ ไม่น้อย โฉมใหม่ เทคโนโลยีใหม่ เอาไปอวดใครก็ไม่อายเขา แล้วนี่ก็คือทั้งหมดนะครับของราคาที่เรียกได้ว่าโค้งสุดท้ายพรุ่งนี้แล้วนะครับสำหรับงานมหกรรมที่สยามอินเตอร์การประมูล ประมูลมอเตอร์ไซค์กว่า หนึ่งพัน คัน เริ่มต้นที่หลักพันมากันให้ได้ ราคานี้พลาดไปเสียดายแย่
คิดจะซื้อรถมือสองนึกถึงสยามอินเตอร์การประมูลง่ายๆใครๆก็ประมูลได้แหล่งต้นน้ำประมูลรถทุกประเภททุกสภาพทุกราคาที่คุณมองหาไม่ว่าจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์ราคาเริ่มต้นหลักพันรถยนต์เก๋งกระบะทุกราคาที่ถามหาและรถสิบล้อหางพ่วงหัวลากหรือรถบัสเน้นนำไปต่อยอดประกอบอาชีพสร้างรายได้อย่างมหาศาลการันตียอดขายกว่าหมื่นๆคันต่อปีมีสาขาทั่วประเทศประมูลง่ายๆทั้งหน้าลานและระบบออนไลน์มองหารถมือสองไว้ใช้งานไม่ต้องไปที่ไหนไกลสยามอินเตอร์การประมูลง่ายๆใครๆก็ประมูลได้โทรเลย ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง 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 อย่าลืมโทรนะ